กิน
บอกว่ากินจริงใช่ไหมพี่
เอาพี่กินจริงค่ะตื่นมาสิ่งสิ่งอันดับแรกที่พี่ทำก่อนที่จะเข้าไปห้องน้ำไปทุงไปถ่ายไปแล้วพี่ฮันนี่คิวก่อนเลย
อ่า
ตื่นมาพี่เอาฮันนี่คิวใส่ปากพี่ก่อนเลย
อ่า
เดี๋ยวนะจำได้แล้วฮันนี่คิวเขาจะมีโปสเตอร์บิลบอร์ดใหญ่ๆอยู่ตรงที่จะลงอนุสาวรีย์ชัย
ใช่ค่ะคุณ ใช
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เหรอ
่ ใช่ค่ะ
อืม ซึ่งคนที่ก่อนหน้าดิฉันเนี่ยเอชุติมา
ค่ะ
ยุ้ยญาติเยอะซึ่งสองคนเนี้ยดิฉันเคยปรามาสไว้ด้วย
ค่ะ อ้าวอ้าว
ว่าไม่มีทางหรอกจ้ะ
แล้วเขาก็ผอมจ้าอ๋อ
อ๋อ ยุ้ยน้องยุ้ยผอมลงคุณเอผอมลง
ดูนี่นี่ไง สี่คน
พี่ happy ไปกับนางทั้งสองคนด้วยอะไรเงี้ย
เนี่ยดูหุ่นเนาะแต่ละคนเนาะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนตอนนี้สาวๆทางบ้านอยากรู้แล้วว่าฮันนี่คิวมันทานยังไงพี่พี่ตั๊กทานยังไง
อืม
ตื่นเช้ามานะในขณะที่ท้องว่างอันดับแรกที่คุณทำเลยคุณลืมตาตื่นมาคุณเอาฮันนี่คิวใส่ปากคุณก่อนเลย
กี่เม็ด
ค่ะ
ก็ของพี่ตอนนั้นพี่ต้องการเร็วไงพี่ใส่เลยสองแคปซูลเลยแต่
ค่ะ
เออ
อ่า
จริงๆแล้วหนึ่งแคปซูลก็พอ
อืม
ค่ะ
ใจร้อนไงใจร้อน
ค่อยๆค่อย
อ่ะ
<laughs> ทีนี้ไม่เดียวก็เดียวหนึ่งแคปซูลใส่ปากแล้วตามด้วยน้ำแค่นั้นเองอันดับแรก
ครับพี่แค่ตอนแค่ตอนเช้าอ่ะก่อนนอนต้องทานไหม
ตอนเช้า ไม่ค่ะเอาแค่ตอนเช้าอย่างเดียวเลย
แค่ตอน
ๆตื่นมากินปุ๊บมันช่วยอะไรพี่ตัวนี้
เบนพี่อ่ะพี่ที่พี่พี่ตักอ้วนขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ว่าพี่แบบว่าอุ้ยแบบกินเก่งเลยนะ
ค่ะ
พี่เป็นคนที่กินกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
น้อย แหม
นิดนึงน้องสาว
คือกินนิดนิดกินนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้กินเยอะ
เออ แต่ฉันไม่นิดหน่อยอะสิไอ้จุ๊บจิ๊บของพี่อะคือทั้งวัน
เอาเหรอ ต้องนิดนึงอ่าไปเรื่อย
ใช่ไหมเออ
เดี๋ยวก่อนงั้นแสดงว่าเจ้าฮันนี่คิวเนี่ยมันสามารถช่วยสาวๆคุมการหิวได้
มันทำให้เราคุมอยากคุมความหิวคือมันจะเร็วขึ้นกว่าเดิม
อ่า
ใช่ไหมตัวนี้มันแบบมันลงเร็วมากเพราะว่าภายในไม่ถึงสองเดือนพี่สิบกว่าโล
โอ้
โดยที่พีเคเมื่อก่อนนะไอ้ไอ้ชั้นวางของพี่เนี่ยมันคล้ายๆกับมันจะมีอะไรแต่มาจิกหัวเราไปอ้าฉันต้องไปหาแก อย่างนั้นเลยเบนมันอย่างนั้นเลยนะบางทีพี่มองพี่แบบพี่แบบลองอ่ะมือกูวัดกันอะไรเงี้ยฉันจะไม่ไปฉันจะไม่ไปแต่ในที่สุด
ใครแพ้
คานลงไปหามันนะอะไรเงี้ยแต่พอตั้งแต่พี่กินฮันนี่คิวไปนะเฮ้ยเบนพี่สามารถเดินแล้วชัดใส่มันนะ
เน่
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงพี่ยังคิดว่าเป็นไปได้ไงวะทำได้ไงทุกวันนี้ฉันไม่แตะพี่ไม่แตะเลยไอ้
เอ้
อืม
ไอ้ขนมนั้นน่ะ
ยดีจังอะหมายถึงว่า
ผัวกินแทนไม่ไม่พี่ไม่ได้กินเลย
มันคุมหิวมันทำให้เราไม่อยากขนมจุบจิบ
ไม่อยาก ใช่ไม่อยากไม่คุมหิวถามผู้จัดการถาม
อ๋อ
เอาแต่ก็ต้องบอกแล้วต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะคือตัวนี้เป็นตัวช่วยแต่ยังไงก็ตามนะอาหารต้องครบห้าหมู่
ผู้ร่วมงานพี่ได้ อืม
ค่ะ
ใช่
ยังไงก็ตามมีเวลาเนี่ยต้องออกกำลังกายด้วย
ออกกำลังกาย
เออใช่
สำคัญ
อ่า
ใช่แต่ทีนี้ไอ้ประเภทที่ว่าทานอาหารให้ครบห้าหมู่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเออไอ้หมู่ที่ห้าเนี่ยคือกินแล้วก็ไปนอนเลยก็ไม่ใช่นะคะ
เออใช่ใช่แต่จริงๆก็ต้องต่อให้ทานอันเนี้ยก็ต้องดูแลด้วย
อืมใช่ไหมลูก
จริงอัน
นะ
ใช่บางคนว่าอุ๊ยฉันมีผู้ช่วยแล้วอ่าทีนี้อ่าเต็มที่มันก็ไม่ใช่นะ
นี้จริง
นะ
ต่อให้เป็นยาเทวดามันก็ไม่มีทาง
เดี๋ยวกันโอเค เดี๋ยวก่อนนะงั้นแสดงว่าตื่นตอนเช้าพี่แนะนำว่าไม่เม็ดก็สองเม็ด
อืม
และกินกินก่อนกินอาหารเช้าแค่นั้นเอง
ใส่ปากก็เลยอันดับแรกใช่ครับง่ายๆ
แค่นั้นเองเจ้าเจ้าฮันนี่คิวจะช่วยควบคุมในเรื่องความหิวความอยากได้อ่ะ
ความอยากความหิวอืม
อุ้ย
พี่ถ้าเกิดมาคุยแซ่บโชว์มีของดีแบบนี้แล้วขอโปรโมชั่นที่ดีที่สุดฉลองปีใหม่หน่อย
ค่ะดิฉันรักพีเคแล้วก็รักน้องเบนมากๆเลยนะเดี๋ยวพอดิฉันรู้ว่าสองพิธีกรคนนี้มาดิฉันต้องเป็นพิเศษมากๆเลยนะคะ
นั่นไง อืม
วันนี้โปรโมชั่นพิเศษจริงๆ Honey Q Level Up นะอันนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะ
อืม
อยากจะบอกว่าวันนี้สามกล่องนะคุณผู้ชมขาสามกล่องนะแถมกาแฟคุมหิวให้อีกหนึ่งซองค่ะ
อ่า
อืม
อ่ คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นซึ่งปกตินี่เกือบ สามพัน นะแต่วันนี้
อ่ะ
ฮันนี่คิวสามกล่องแถมกาแฟคุมหิวอีกหนึ่งซองจ่าย
ค่ะ
อืม
เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นตกวันละสามสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะ
อ๋อ
แค่นั้นเองเหรอพี่
แค่นั้นเองค่ะนะของแท้ต้องมีเนี่ยโลโก้ Level Up นะรีบกดเลยนะพี่ตั๊กทำมาได้แล้วนะภายในไม่ถึงสองเดือนนะสิบกว่าโลพี่ตั๊กทำได้แล้ว
ก็อยากให้คนดูแลตัวเองเนาะแล้วก็ทำให้แบบ
แล้ววันนี้พี่มาเป็นโอกาสดีนะเบนซ์เพราะว่าอีกไม่เท่าไหร่แล้วก็ถึงเทศกาลแล้วปีใหม่แล้ว
ค่ะ จร
ใช่
ิง
ที่เขาชอบพูดกันอ่ะเจ็ดวันอันตรายอ่ะมันไม่ใช่แค่อันตรายต่อเดินทางนะคะมันจะอันตรายต่อกระเพาะคุณด้วยค่ะเพราะคุณก็จะเนินอ้ารีบปีใหม่บ้านกูมา
อ๋อ
มาเร็วมาเร็ว
เร็วมาเร็วอะไรเงี้ยคุณก็จะลืมตัวนะคะ
เออ
อันเนี้ยเจ็ดวันอันตรายเหมือนกันนะคุณ
อ่าถ้างั้นย้ำอีกทีนะฮันนี่คิวสามกล่องใช่ไหมพี่ฮัน
เออจริง
อืม
นี่คิวสามกล่องพร้อมกับ Level Up นะกาแฟฮันนี่คิวอีกด้วย
สามกล่อง แถมกาแฟ คุมหิวอีกหนึ่งซอง
ทั้งทั้งหมดนี้เกือบ สามพัน แต่แต่ว่าทางบ้านจ่ายแค่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่
เย
โอ้โห
ะอย่างนี้
้
ตื่นเช้ามาถ้าสมัยก่อนกินสองเม็ด
จ้ะ
ตอนนี้กลับเป็นเม็ดยัง
เออมันเทแล้วว่ามันโอเคแล้วอะไรเงี้ยค่ะอืม
ใช่ใช่มันอยู่ตัวแล้วเนาะลงมาแต่น้ำ
มันอยู่ตัวแล้ว
อืม
หนักที่เราชอบพอใจแล้ว
พี่แจ๊คอยากจะบอกอะไรคนดูของเราสาวๆที่ตอนนี้กำลังเป็นห่วงเรื่องสุขภาพตัวเองเรื่องเรื่องเชฟของตัวเองอยากจะบอกอะไรเขา
เนี่ยพี่อยากจะบอกว่าทุกคนค่ะอย่าเพิ่งถอดใจนะซึ่งพี่ตาก็ก็ถอดใจมาแล้วอ่ะเออเอาเถอะเอางี้ดีกว่านะพี่อ่ะห้าสิบกว่าแล้วพี่ถอดใจทำใจแล้วว่าคิดว่าคงไม่ได้หรอก
อืม
จริงๆแต่พอมาเจอตัวนี้นะแล้วก็คล้ายๆว่ามันมีแรงฮึดนะจากคนรอบข้างด้วยนะสามีบอกเอาเลยแม่ลองเลยอะไรเงี้ยเออ
เออ ค่ะ อืม
มันก็มีแรงฮึดแล้วก็ทดลองด้วยตัวเองแล้วแล้วมันก็ได้จริงๆอ่ะ
อืม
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 แล้วแบบมันก็เลยบอกแค่บอกอุ้ยมันภูมิใจเนาะว่าเราทำได้มันภูมิใจ
จริง
อืมดีมากนี่คือกำลังใจของสาวยุคใหม่
จริงๆเนาะน้อง